Slowly kisses passing by the river.
กล่าวสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับ ก็ยินดีต้อนรับสู่ช่อง First The Explorer กันอีกครั้งหลังจากห่างหายกันไปนานนะครับ ก็เนื่องจากกระแสการตอบรับการติดตามต่างๆนะครับ ดีขึ้น ผมก็เลยขออนุญาตกลับมาทำอีกครั้งหนึ่งนะครับ แล้วก็จะลงถี่หน่อยช่วงนี้เนาะ โดยที่ในวันนี้ผมจะมาขอพูดถึงเจ้าสัตว์ทะเลแสนน่ารักตัวหนึ่งนะครับ ซึ่งฉลาดด้วยนั่นเอง ซึ่งถ้าผมพูดชื่อออกไป ผมเชื่อว่าหลายๆคนก็คงรู้จักกันดี ซึ่งก็คือเจ้าโลมานั่นเองนะครับ โดยที่โลมาในวันนี้ผมจะไม่ได้มาพูดถึงว่า เฮ้ยโลมาคืออะไรหรืออะไรยังไงนะครับ แต่เราจะมาเจาะจงกัน ผมจะไม่ได้มาพูดถึงโลมาปากขวด โลมาสีชมพู แต่ที่ผมจะมาพูดในวันนี้ก็คือเจ้าโลมาอิรวดีนั่นเอง โลมาอิรวดีนะครับ หรืออีกชื่อที่รู้จักกันคือโลมาหัวบาตรมีครีบหลัง หรือในชื่อภาษาอังกฤษก็คืออิรวดี dolphin นั่นเอง ซึ่งเจ้าโลมาอิรวดีนะครับ จะมีชื่อทางวิทยาศาสตร์ก็คือ Orcaella brevirostris นะครับ ซึ่งจะถูกจัดอยู่ในวง Delphinidae หรืออีกชื่อก็คือวงของโลมามหาสมุทรนั่นเองนะครับ ซึ่งเจ้าโลมาอิรวดีนะครับ ได้ชื่อมาจากแหล่งแรกที่ถูกค้นพบ ซึ่งก็คือแม่น้ำอิรวดีในประเทศพม่านั่นเอง โดยเจ้าโลมาอิรวดีนะครับ จะมีขนาดประมาณ 180 ถึง 275 เซนติเมตร โดยมีน้ำหนักอยู่ที่ราวๆ 3.21 กิโลกรัม จะมีลักษณะหัวที่มนคล้ายกับบาตรของพระ ลำตัวจะมีสีเทาเข้ม ตาจะมีขนาดที่เล็ก มีปากอยู่ด้านล่าง ครีบข้างลำตัวมีลักษณะแผ่กว้างเป็นรูปสามเหลี่ยมนะครับ ส่วนครีบด้านบนเนี่ยจะมีขนาดที่เล็ก มีลักษณะรูปทรงแบนบางและคล้ายกับเคียวนะครับ โดยเจ้าโลมาอิรวดีเนี่ยจะมีถิ่นอาศัยกระจายอย่างกว้างขวางอยู่ในมหาสมุทรแปซิฟิก มหาสมุทรอินเดีย และก็อ่าวไทยด้วยนะครับ ซึ่งมักพบได้บริเวณน้ำขุ่น ซึ่งเราเนี่ยสามารถพบได้ทั้งในเขตแม่น้ำและเขตทะเลเอเชียใต้ และตะวันออกเฉียงใต้ด้วยนะครับ ซึ่งบริเวณที่พบว่ามีประชากรของโลมาอิรวดีมากที่สุด ซึ่งก็คือทะเลสาบจิลิกาที่รัฐโอทิสาประเทศอินเดีย และทะเลสาบสงขลาณภาคใต้ของประเทศไทยนั่นเองนะครับ ซึ่งเจ้าโลมาอิรวดีเนี่ยนะครับสามารถอยู่ใต้น้ำได้นาน 70 ถึง 150 วินาที หรือถ้าคิดเป็นนาทีก็คือประมาณ 1 นาทีถึง 2 เกือบ 3 นาทีนะครับ โดยเจ้าโลมาอิรวดีนะครับจะใช้เวลาตั้งท้องนานถึง 9 เดือน และออกลูกครั้งละ1ตัวนะครับ ซึ่งจะมีอาหารการกินเนี่ยก็ได้แก่พวกกุ้ง ปลาและหอยต่างๆนะครับ โดยเจ้าโลมาอิรวดีนะครับจะถูกจัดอยู่ในไซเตส1นะครับ ซึ่งไซเตส1เนี่ยก็คือห้ามซื้อขายยกเว้นจะเป็นกรณีศึกษาและขยายพันธุ์เท่านั้นนะครับ โดยโลมาอิรวดีนะครับตัวสุดท้ายที่อยู่ในแม่น้ำโขงทางตอนใต้ของประเทศลาวเนี่ยได้เสียชีวิตณเมื่อวันที่ 15 กุมภาพันธ์ ปีพ.ศ. 2565 ที่ผ่านมานี่เองนะครับ ซึ่งเหตุเกิดจากการติดอวนของชาวประมง ด้วยเหตุนี้นะครับทำให้โลมาอิรวดีเนี่ยได้ถูกประกาศให้สูญพันธุ์ไปจากประเทศลาวอย่างเป็นทางการ ก็เอาเป็นว่าสำหรับ First The Explorer ใน EP นี้ก็ขอจบไว้เพียงเท่านี้ก่อนนะครับ เพราะว่าข้อมูลที่ผมเรียบเรียงมามันก็มีแค่นี้นะครับ ไม่ได้มีอะไรลึกเจาะจงขนาดนั้น ก็ถ้าชอบยังไงก็ฝากกดติดตาม ฝากกดแชร์ แล้วก็กดไลค์ให้ด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจที่ผมจะได้มีแรงทำคลิปต่อไป ก็อยากจะพยายามพัฒนาฝีมือเพื่อทำคลิปให้ดีขึ้นกว่าเดิมเพื่อให้คนดูได้ดูกันนะครับ ก็เป็นว่าสำหรับวันนี้ First The Explorer ขอตัวลาไว้เพียงเท่านี้ สวัสดีครับ